ยินดีด้วย host สังหารผู้ติดเชื้อระดับหนึ่งหลินเย่ พละกำลังเพิ่ม ห้า ได้รับแกนผลึกระดับหนึ่งหนึ่งชิ้น สามารถแลกเปลี่ยนได้ ห้าสิบ แต้ม เฉียงเฉียง ไอเดรัจฉาน ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ ช่วยด้วย จางเฉินห้อง หกศูนย์หก มันบ้าไปแล้ว มันฆ่าคน เชี่ยเอ้ย จริงดิ เกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ พวกเราแค่จะไปขอยืมเสบียงนิดหน่อย นอกจากมันจะไม่ให้ยืม มันยังฆ่าแฟนฉันด้วย มันกอดของไว้ช่วยตัวเอง แล้วยืนดูพวกเรานอนรอความตายนะสิ แกอย่าเห็นแก่ตัวนักเลย เอาของออกมาซะดีๆ จางเฉิน ไอ้คนเนรคุณอย่างแกต้องตายไม่ดีแน่ มึงล้างคอรอกูอยู่ที่บ้านได้เลย จางเฉิน กูจะทำให้มึงต้องชดใช้ เปลี่ยนแกนผลึกทั้งหมดเป็นแต้มเพื่ออัปเกรดอุปกรณ์ทั้งบ้าน ใช้ สามร้อย แต้ม ยืนยันการใช้แต้มอัปเกรดอุปกรณ์ภายนอกทั้งหมดหรือไม่ อัปเกรด ยินดีด้วย host อัปเกรดอุปกรณ์ทั้งบ้านสำเร็จ สังเคราะห์ประตูไทเทเนียมอลลอยระดับ C สำเร็จ สังเคราะห์ผนังระดับ C สำเร็จ คุณสมบัติ ต้านทานกายภาพขั้นสูง ค่า เอช พี หมื่น พลังป้องกัน หมื่น มาพร้อมการโจมตีด้วยกับดัก ห้า ครั้ง ชาติที่แล้วทนได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ คราวนี้มาดูกันสิว่าใครจะพังเข้ามาได้ พี่ใหญ่ต้าเฉียง เมื่อกี้พี่น้องเราได้ข่าวมา ว่าลูกบ้านตึก เอ คนหนึ่งมีเสบียงเพียบเลย ใช่ครับพี่ต้าเฉียง ได้ยินว่าเป็นเด็กที่ชื่อจางเฉิน วันๆนั่งกินหม้อไฟจิบไวน์แดงอยู่ในบ้าน เฮ้ย พี่เฉียง พี่ว่าไงถ้าเราไปแย่งของมันมาได้ คงมีกินไปอีกนานเลยนะ อืม เอ็งรีบเข้ากลุ่มแชท บอกให้มันรีบเอาเสบียงมาส่งเดี๋ยวนี้ รับแซบครับ เฮ้ย ลูกพี่ข้าสั่งให้แกรีบขนเสบียงมาส่งที่ตึกบีเดี๋ยวนี้ ขาดไปอย่างเดียว ตัดนิ้วแกแน่ พี่เฉียงเจ๋งโคตร ช่วยสั่งสอนไอ้เด็กนี่ให้หน่อย สุดยอด ฟ้ามีตาแท้ๆ ในที่สุดก็มีคนมาทวงคืนความยุติธรรม อยากได้เสบียงฉัน ก็ต้องเรียกป๋าก่อนสิลูก มึงนี่นะ กล้าพูดกับพี่เฉียงแบบนี้ ไม่กลัวตายหรือไงวะ แน่จริงก็มาแย่งเราเองสิ ใครไม่มาถือว่าเป็นลูกหมา พี่เฉียง ไอ้หน้าอ่อนนั่นมันด่าพี่ในกลุ่ม ไอ้เด็กเวรล้างคอรอกูที่บ้านได้เลย ฮะไอ้หน้าขาว ให้โอกาสแกครั้งสุดท้าย เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นถ้าพี่เฉียงพังประตูเข้าไปได้ จะสับแกให้เละเลย เอาไปให้สัตว์ประหลาดข้างล่างกินก็ได้นี่ แน่จริงก็ลองดูสิ ไอ้เด็กเวรพูดดีๆไม่ชอบ ชอบใช้กำลังใช่ไหม ลุยยำมันเลย พี่เฉียง แปลกๆว่ะพี่ ทุบประตูนานแล้วมันไม่ขยับเลย ไม่น่าใช่นะ ไอ้พวกขยะ เรื่องแค่นี้ก็ทำไม่ได้ ถอยไป กูเอง เอ่อ พี่ พี่เฉียง ไอ้พวกโง่ ประตูเปิดไม่ได้ก็ทุบกำแพงสิวะ โอ้ พี่เฉียงฉลาดมากครับ พี่เฉียง กำแพงนี่ก็แปลกๆนะพี่ หลบไป ไอ้ยา จางเฉิน แน่จริงก็ไสหัวออกมา มุดหัวอยู่ในบ้านแบบนี้มันลูกผู้ชายตรงไหน เอ้า หยุดทุบทำไมล่ะ ไหนคุยว่าจะฆ่าฉันให้ตายไม่ใช่เหรอ ฝากไว้ก่อนเถอะ ถ้าลากตัวออกมาได้เมื่อไหร่ พ่อจะสับให้เละให้หมากินเลย คอยดู งั้นเหรอ งั้นก็มาดูกันว่าใครจะตายก่อน โฮสต์ต้องการเปิดระบบป้องกันภัยรอบบ้านหรือไม่ เปิด อาวิน เป็นอะไรไหม โอ้ย ระวัง ไอเด็กนี่มันเล่นสกปรก พี่เฉียง ช่วยด้วย อ่า พวกเราถอยก่อน ไว้ค่อยกลับมาคิดบัญชีกับมัน พี่ พี่เฉียงเป็นอะไรไหมครับ ไม่นะ จบเฮแล้ว พี่เฉียงคงไม่ม่องเท่งไปแล้วนะ พี่เฉียง พี่ พี่ พี่ไม่เป็นไรใช่ไหม พี่เฉียง แผลพี่หายไปแล้วนี่ <laughs> ตอนนี้ร่างกายข้าเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ข้านี่แหละคือผู้ถูกเลือกตัวจริง ลูกพี่ ตาลี่มันตายแล้ว พี่เฉียง ช่วยผมด้วย ตึกเรามีหมออยู่บ้างไหม เหมือนจะจำได้ว่ามีอยู่คนหนึ่ง เห็นเคยช่วยคนในกลุ่มแชทตั้งหลายคน น่าจะชื่อ โจหวิน ชุดสูททมิน แลกเปลี่ยนแล้วสวมใส่ได้ทันที ช่วยเพิ่มพละกำลังและความว่องไวให้ host เพิ่มพลังป้องกันอย่างมหาศาล เชียเอ้ย เท่ชะมัด ยินดีด้วย host แลกเปลี่ยนสำเร็จ แต้มคงเหลือศูนย์ โปรดพยายามต่อไป สงสัยต้องออกไปล่ามอนสเตอร์เพิ่มซะแล้วสิ จางเฉิน คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม โจหวิน ชาติที่แล้ว ตอนฉันเอาเสบียงไปให้กัวเสี่ยวเสี่ยวแล้วโดนสัตว์ประหลาดไล่ล่า ถ้าไม่ได้โจหวินช่วยชีวิตไว้ ฉันคงตายข้างถนนไปนานแล้ว จำได้ว่าเหมือนเธอจะปลุกพลังได้เหมือนกัน เป็นพลังพิเศษสายรักษาซะด้วย เกิดอะไรขึ้น ฉันโดนลูกน้องเฉินต้าเฉียงขู่ บังคับให้ไปทำแผลให้พวกมัน คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม ไม่ต้องห่วง ฉันช่วยคุณแน่ ทำตามที่ฉันบอกนะ หมอ พี่น้องผมเป็นไงบ้าง ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ ฉันเอายาแก้อักเสบมาให้แล้ว จำไว้ว่าต้องกินยาให้ตรงเวลานะคะ ฮิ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 พวกแกจะทำอะไร ตอนนี้ข้างนอกมันอันตรายนะ หมอโจอยู่ต่อที่นี่ดีกว่ามั้ง จะได้ช่วยดูแลกันและกันไง ผู้หญิงตัวคนเดียว อยู่ในวันสิ้นโลกแบบนี้มันอันตรายนะจ๊ะ ฮ่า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 